Days without water.
ป้าป่าออกไปทำงานตอนตีสี่นะคะ ก็ต้องออกมาส่งทุกวันค่ะ ถ้าตื่นมาไม่ทันนะคะ ป้าป่ามีงอนค่ะ
Over
ตอนนี้บ้านจะแบบดูของเละมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนะคะ มัวแต่ไปเฝ้าเจสซี่คลอดลูกนะคะ งานการไม่ได้ทำเลยค่ะ เดี๋ยวจะต้อง เดี๋ยวตื่นมาทำแล้วค่ะเนี่ย เละมากๆ ต้องรีบเคลียร์มากๆค่ะ เพราะวันนี้ต้องส่งของแล้ว
It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. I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  did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you.
ครบไหมอ่ะ โอ้โห แน่นมาก
When it is freezing, I will keep you warm. Mm. I will hold you closer so you don't feel the cold. And it's all for you. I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  did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you.
ยังไม่รู้อ่ะ
Days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are, and it's all for you. It's all for you. It's all for you.
หนูบ๊ายบายครับ เดินดูรถด้วยลูก
I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. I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  did it all for you. It's all for you.
ป้าค่ะลูกไปขึ้นรถบัสกัน
It's all for you.
นี่นะ เดี๋ยววันนี้หนูนาไปโรงเรียนแป๊บเดียวมะหมาก็ไปรับแล้วลูก เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงจุยจิจิมะหมาไปรับนะคะ หนูก็รอที่โรงเรียนวันนี้
Is freezing, I will keep you warm. Mm. I will hold you closer
ไปจับมือ
so you don't feel the cold. And it's all for you. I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  did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you.
น้องคนนี้เด็กผู้หญิงนะคะเนี่ย อืม หน้าตาน่ารักจังเลยอ่าหิวนมแล้วเหรอค เดี๋ยวมาตั้งชื่อกันเนาะ หนูน้อยคนที่สองก็เป็นเด็กผู้หญิงเหมือนกัน ใช่ไหมคะลูกผู้หญิงค่ะ โอ้ยทำตัวเข้าฮะไอหนูเปียก ค่ะร้องด้วยเหรอคะ ฮะหนูก็ผู้หญิงเหรอลูกตายแล้วได้ลูกสาวล้วนสามคนเลยเหรอ โอเคค่ะน้องผู้หญิงอ่าร้องหามาม่าแล้วเหรอ หญิงล้วนสามคนเลยนะคะเนี่ยแล้วแบบสี เหมือนกันเป๊ะๆอืมหน้าตาเดี๋ยวยังเดี๋ยวต้องหาจุดแยกก่อนว่าใครเป็นใคร
It's all for you. It's all for you. It's all for you.
หลังจากที่เด็กๆไปโรงเรียนกันหมดแล้วนะคะ เราก็เคลียร์งานบ้าน แล้วก็ดูแลแมว เสร็จแล้วก็มาเริ่มทำงานร้านค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะต้องเร่งมือมากๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายสองไปรษณีย์จะมารับของส่งไปเมืองไทยนะคะ ก็จะสามารถเลือกส่งได้ทั้งทางเรือแล้วก็ทางแอร์ค่ะ ซึ่งก็จะส่งของสัปดาห์ละครั้ง ส่วนเรือเนี่ยนะคะ เดือนหนึ่งเรือออกสองครั้งค่ะ
It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you.
จากเมื่อคราวก่อนที่มีน้ำขังอยู่ในตัวกระเบื้องผนังของบ้านนะคะ ก็ช่างเขาก็มาดูให้แล้วนะคะ มากันสามคนค่ะ เขาก็มาอธิบายว่าเดี๋ยวเขาจะถอดตรงแอร์ออกเพื่อดูว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ
こういうところに、
はい。
本当はコーキングか何か打ったりとかして打ち込めばいいんですけど、ここから伝って水が
うん。
こう入って、
あ、水がそのビースの、
えー、ところから来て、こう下にこう行ったんでいいんですよね。
はい。この穴から水が入って、
ええ、そうですね。
はい。
で、こう、
はい。
こう。
เอ่อบริษัทสร้างบ้านนะคะ เขาก็มาซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ที่ตอนนั้นมีน้ำมาขังอยู่ข้างในตัวกระเบื้องเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะก็ซ่อมแล้วเหมือนใหม่เหมือนเดิม
It's all for you.
ถึงโรงเรียนลินาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับลินากันค่ะ
Along the sun-soaked road, we cross over borders.
นี่เรามาแวะที่ Family Mart ที่ไม่ใช่ใกล้บ้านเรานะคะ เพราะว่าต้องมาซื้อใบทิ้งขยะค่ะ
It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you.
หนูเลือกขนมมาอันนึงสิลูก
あ、頭いいの？え、なんであれ。
ลองซื้อไอติมอันนี้ดีกว่าค่ะ ดูแบบข้างในดูเป็นนมนมดี อันนี้ก็คือบัตรทิ้งขยะขนาดใหญ่นะคะ ถ้าเราจะทิ้งขยะเนี่ย เราต้องมาซื้อใบนี้ไปแปะที่ขยะค่ะ ใบละประมาณพันเยนก็คือสามร้อยบาท โดยคร่าวๆนะคะ จะทิ้งขยะยังต้องเสียเงินเลยค่ะ กลับมาบ้านก็รีบมาเคลียร์จะส่งของต่อเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปรษณีย์ใกล้จะมาแล้วค่ะ
It's all for you. It's all for you. It's all for you. When it is freezing, I will keep you warm.
ร้อน แต่วันนี้อากาศเย็นนะหมาวะ เย็นปะ ไม่ไม่ไม่ค่อยมีแดด
涼しい時は暑い時ある。
หรอ วันนี้หนูไม่มีการบ้านกันเลยเนาะงั้นก็เล่นได้เลย
え、安いの。
ตรงนี้คือโต๊ะของเด็กๆนะคะ แล้วแบบมันรกอะค่ะ แล้วทีเนี้ยคือบ้านเราเนี่ยวางของรกไม่ได้นะคะ แมวจะมาฉี่ แล้วเนี่ยค่ะ งานเข้าแมวฉี่ค่ะ จะต้องรื้อทั้งหมดเลย คือแบบห้ามวางของบนโต๊ะวางอะไรนะคะ แมวมาฉี่ทันที โดยเฉพาะพวกผ้าหรือหนังสือ คือตอนแรกเขาก็ว่าจะให้เด็กๆเขาเคลียร์โต๊ะกันเองนะคะ เพราะมีไม่แบบยังไม่ได้ว่างมาดูสักทีอะค่ะ แต่โอ้ไม่ไหวแล้วคงต้องทำเลยไม่งั้นเดี๋ยว แมวเห็นมันรกแล้วมันก็จะมาฉี่อีกอะค่ะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน โต๊ะริคุเรียบร้อยค่ะ ค่อยดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อยนะคะ อย่างเงี้ยแมวจะไม่มาฉี่ ทีนี้ก็เป็นโต๊ะลีนะค่ะ ความรกอยู่ตรงนี้มากองไว้ตรงนี้ ต่อไปเดี๋ยวขอเคลียร์โต๊ะลีนะก่อนนะคะ
It's all for you. It's all for you. I did it all for you.
โต๊ะลีนาเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ค่อยดูโอเคหน่อย โต๊ะลีนานี่จริงๆแบบรื้อออกมาก็มีแมวมาแอบฉี่นะคะ แปลว่ามันรกจริงค่ะ อะไรค่ะ
And days without eating, 'cause it ain't enough
るさんかつなだけでか。
อันนี้ค่ะเราจะให้ดูภาพรวมนะคะ ของเลโอยังไม่ได้จัดค่ะ ก็จะเน่าๆหน่อย เดี๋ยวให้เลโอมาจัดเอง ส่วนของลีน่ากับริคุโอเคแล้ว อันนี้คือโต๊ะเลโอนะคะ เลโอบอกว่ามาม่าจัดให้เลโอด้วย ก็เลย คือเลโอเป็นคนที่แบบว่าไม่กล้าทิ้งของค่ะ ของตั้งแต่ชั้นปสามเลยเขาก็ไม่ทิ้งนะคะ บอกไม่ยอมทิ้ง แต่เดี๋ยวมีทิ้งของให้
When it is freezing.
อันนี้สมุดวาดรูปเล่นของเลโอค่ะ น่าจะตอนปสี่นะคะเนี่ย Siren Head ค่ะ ชีแล้วก็จาก Siren Head กลายเป็นเปรตหน้าเออเปรตไฟจราจร
何これ誰？
ของเลโอ
レオレオ。
ดินสอยังลบ โอ้
なんでさっきレオ。
อ๋อแล้วก็มีการ์ตูนด้วยนะคะเนี่ย อันนี้บอก
ママさっきレオだ。レ、
อันนี้
レ、
เดี๋ยวเขาเขียนว่าอันนั้นอะไรน่ะ
煉獄。
แล้วก็ค่อยๆเข้ามาใกล้
あれ
แล้วก็ชน
ママさっきレオ煉獄書いてだったよ。
ระเบิดอีก
何が？煉獄。
<laughs>
はい。煉獄書いてるだった、あそこで。
それなんか絵描くからね、違うけど。
นี่อะไรอ่ะ <laughs>
ね、何
นี่อะไรลูก นมเหรอลูกนม
なんかね、理科ね、書いて書いて。
หนู หนูเป็นคนไม่กินนมอ่ะ แต่หนูวาดนมอ่ะ
あ、理科書いて書いてって言ったんだ。
ここは溢れてる。
อ้าวขาดเหรอลูกขาด อันนี้พี่เขาก็วาดการ์ตูนนะคะ แต่เห็นร่องรอยไหมคะ แมวฉี่ค่ะ อันเนี้ย แสดงว่ารกเก็บรกรก อันนี้เป็นแบบเรียนการเย็บของญี่ปุ่นนะคะเนี่ย
カキコキコキカココ
อืมพี่เขาก็เป็นคนเขียนเรียบร้อยระดับหนึ่งนะคะ เด็กญี่ปุ่นเขาเรียนภาษาอังกฤษกันตอนป สาม นะคะ และนี่ค่ะหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ เปิดมา เอ้านึกว่าหนังสือเรียนภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าแบบภาษาญี่ปุ่นเยอะมาก แบบง่ายมากๆค่ะ นี่คือป สาม นะคะ มีแต่ภาษาญี่ปุ่น <laughs> เฮ้ยนี่คือภาษาเรียนอังกฤษเหรอลูกอะไรอย่างเงี้ย คือเขาแบบมันยังไม่ค่อยเน้นภาษาอังกฤษนะคะ มันคืออยู่ประถมนี่คือแบบได้น้อยมากๆ เพิ่งจะมาประมาณเนี้ย อันนี้คือเขาวาดรูปเล่นนะคะ เป็นคนชอบญี่ปุ่นหรืออะไรแบบว่าเป็นวาดสไตล์ญี่ปุ่นมาก เด็กญี่ปุ่นจะมีสมุดที่เรียกว่า จิยูโจนะคะ คือเอาไว้เขียนอะไรก็ได้เวลาอยู่ที่โรงเรียนนะคะ นี่ก็ของเลโอค่ะ เลโอนี่เขาจะเป็นสายวาดอะไรแนวเหลี่ยมๆนะคะ ไม่ได้วาดแนวการ์ตูนเท่าไหร่วาดเหลี่ยมๆ วาดรูปเล่นของเขาวาดธงชาติอ่ะ
When it is freezing, I will keep you warm.
จัดโต๊ะเด็กๆเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่อยดูเป็นระเบียบกันมานิดนึง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จันเน
It's all for you. It's all for you.